พี่น้องคะขายจอกนะคะ ค่ะขอบคุณพี่น้องจาก เอ่อ อะไรอะลูก ชัยภูมิ
ชัยภูมิกับศรีสะเกษค่ะ
แล้วก็ศรีสะเกษนะคะ ที่สั่งจอกป้าหมอมา สำหรับดอกจอก ผักตบ จอกแขนจอกกุหลาบ ก็เอาไปเลี้ยงกุ้งฝอยฝอยจุ๊บนะคะพี่น้องเนาะ แล้วก็ปลาสวยงามแล้วก็มันบำบัดน้ำเสียด้วย แต่ทีนี้พอเก็บไปเก็บมานี่มาเจอเขาเรียกว่าเกล็ดบอนบ้านละหมอ เกล็ดบอนหรือว่าไหลบอน อันเนี้ยแกงนะคะ เอาไปแกงไปลวกจิ้มน้ำพริกอร่อยมากมายประโยชน์ มากหลายนะคะประเดี๋ยวจะทำ แกงส้มเกล็ดบอน นะคะ ให้กับแม่กินนี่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 นะ แล้วก็ ของที่เรา นะคะอยู่อยู่ข้างบ้านเนี่ยที่ปลูกเอาไว้มีประโยชน์นะคะ มีประโยชน์มากมายเลยค่ะพี่น้องค่ะ นี่เดี๋ยวจะป้าหมอจะแกง แกงส้ม แกงกับปลานี่เลยค่ะปลาทูปลาทูนึ่งมันเข้ากัน เนาะ แล้วก็ประโยชน์มากหลายนี่ก็บอกว่าเรื่องสำหรับบอนเนี่ยนะคะ ก็จะแก้ในลักษณะของระบบการย่อยอาหารได้ แล้วก็แก้ท้องผูกได้ เพราะว่าจะมีตัว พระลำไส้ของเราหรือทำทำความสะอาดลำไส้ของเราเนี่ย เป็นอย่างดีเลยค่ะ โอเคค่ะพี่น้อง เก็บกันเก็บกันนี่มาได้ มาได้นะคะ ยังให้เห็นเหรอเก็บบอลนี่มันใช่ใช่ต้นกันบอลนะ
อย่าเสียงดัง
ใช่ต้นกันบอลนะ นี่นี่นี่ นี่นี่นี่
อืม
นี่นี่ อวบอวบ ตายแล้วสิก็คิด ต้นอวบอวบ ก็เลย ต้นอวบอวบนะจ๊ะพี่น้องจ๋า เอาเลย เหมือนกันมั้ย
เออสวย
มาแล้วค่ะ อร่อย แกงส้มเกล็ดบอน กับปลา กระพง
สังหยด
สังหยด จากพัทลุงนะคะมีคุณค่ามากมาย แล้วก็แกงส้มเกล็ดบอนไข่เจียว แล้วก็
ผัดถั่วข้างบ้านค่ะ
<coughs> ผัดถั่วข้างบ้านนะคะเมนูข้างบ้าน แล้วก็มีน้ำพริกทำเองนะคะ
อ่าน้ำพริกก็อร่อย
อันนี้น้ำพริก สวรรค์ปลากรอบ อ่า สวรรค์ปลากรอบโอเค มากินกันค่ะ